สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Khai Muan Fortune นะคะ ช่องดูดวงและฮีลใจด้วยพลังงานบวกค่ะ pickacard reading วันนี้นะคะ เราอยู่ในหัวข้อเรื่อง ถ้าเขากลับมาความสัมพันธ์จะดีไหม หรือจะเป็นอย่างไรค่ะ ถ้าไม่ดีจะแก้ไขอย่างไรนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ หลับตาทำสมาธินึกถึงหน้าคนเก่าที่เรา คิดถึงนะคะ อาจจะมากกว่า1คนก็ได้นะคะ แล้วก็เลือกคนละกอง กองที่1นะคะ นับจากทางซ้ายมือไปขวามือค่ะ น้องหนูที่นอนบนกองทองนะคะ กองที่1 กองที่2เป็นดอกดาวเรืองนะคะ เป็นดอกไม้ที่องค์พ่อพระพิฆเนศทรงโปรดปรานนะคะ และกองที่3นะคะ เป็นน้องหนูมูสิกะถือถั่วทองนะคะ โอเคค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนเลือกได้แล้วก็สามารถไปที่ time stamp ได้เลยนะคะ ออมจะทำไว้ให้ใต้ description หรือว่าในคอมเมนต์นั่นเองค่ะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนอยากจะใช้เวลามากกว่านี้ ก็สามารถกด pause วิดีโอก่อนได้เลยนะคะ ออมขอบอกก่อนเลยนะคะว่าการอ่านเป็นแบบ general reading ซึ่งอาจจะตรงกับบางคนและอาจจะไม่ตรงกับบางคนนะคะ ให้ดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิงนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มต้นกับเพื่อนๆที่เลือกกองแรกกันเลยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกองแรกนะคะ หรือว่าน้องหนูที่นอนบนกองทองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำใบ้เกี่ยวกับลัคนาราศีดาวจันทร์กันก่อนนะคะ หรือว่าเป็นวันเกิดก็ได้นะคะ ของเขาคนนั้นไม่ก็เรานะคะ ว่าคลิปนี้เหมาะกับเพื่อนๆหรือว่ามีพลังงานที่ตรงกันไหมนะคะ เพื่อที่จะเช็คพลังงาน ถ้าตรงฟังต่อไม่ตรงก็สามารถฟังคำทำนายต่อได้นะคะ แต่ถ้าอยากลองเลือกกองอื่นดูเพื่อดูว่าลัคนาราศีดาวจันทร์หรือว่าวันเกิดเนี่ยตรงกับเราไหมก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ เรามาดูกันที่ใบแรกนะคะ คนที่เกิดลัคนาราศีดาวจันทร์กันค่ะ Aries เมษนะคะ และสุดท้ายคือวันอังคารนะคะ Tuesday ค่ะ คนที่เกิดในลัคนาราศีดาวจันทร์อันนี้นับตามตะวันตกนะคะ นับตามสากล หรือว่าจะเกิดระหว่างวันที่ 24 เดือน 8 ถึง 22 เดือน 9 ก็ได้ค่ะ เกิดวันที่ 21 เดือน 3 ถึง 20 เดือน 4 ก็ได้นะคะ โอเคค่ะ และนี่เป็นคำใบ้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายกันต่อเลยดีกว่าค่ะ โอเค ความสัมพันธ์นะคะจะเป็นอย่างไรถ้าเขานะได้กลับมาสานต่อกับเราต่อนะคะ มันจะจบแบบเดิมไหมหรือว่ามันจะดีขึ้นนะคะ ขออนุญาตเปิดดวงให้เพื่อนๆนะคะ ที่เลือกกองที่1 ถ้าเขากลับมาความสัมพันธ์จะเป็นยังไงคะ 5 ดาบค่ะ 9 ไม้เท้านะคะ และ 6 ถ้วย โอเค คนที่เลือกกองนี้นะคะ มองว่า ส่วนใหญ่เนี่ยทั้งสองคนอาจจะเลิกติดต่อกันแล้วแหละ แต่ว่ามันยังมีความคิดถึงให้กันอยู่ค่ะ มองว่าถ้ากลับมาเหมือนกับว่าเรากับเขาอะค่ะ จะมีการนึกหวนย้อนไปในอดีตที่มันค่อนข้างมีความสุขแล้วก็หวานชื่นนะคะ 6 ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่สำหรับคนเก่าโดยเฉพาะเลยนะคะ อันนี้สำหรับออมนะ แต่ถ้าแม่หมอคนอื่นก็อาจจะ เป็นในส่วนของเขานะคะแต่ว่าการกลับมาค่ะ เหมือนกับว่ามันก็ยัง มีความคิดกังวลอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าถามว่าการละทิ้งสิ่งเก่าๆในอดีตที่มันเคยเป็นอุปสรรคหรือว่าไม่ดีเนี่ย เขาก็เริ่มที่จะโอเค มันจบไปแล้ว มันผ่านไปแล้ว มันเป็นอดีตไปแล้ว ก็สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่กับเราได้นะคะ แต่ก็ยังคงมีความกังวลลึกๆนะออมว่าเขาน่าจะยังมีเขาไม่เขาก็เราอะค่ะ มันจะยังมีความกังวลลึกๆอยู่ แต่ว่าสิ่งที่แสดงออกอะมองว่าเขายินดีมากๆเลยนะคะ ที่จะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันเนาะโอเคออมเปิดให้อีกนะคะ ควีนถือถ้วย 9 ดาบนะคะ และโอเคติดมา2ใบนะ6ดาบแล้วก็7เหรียญนะคะมันมีความคิดเข้ามาจริงๆอะค่ะเป็นความคิดที่เหมือนกับว่ายังไม่สามารถปล่อยวางได้นะคะ นั้นเอาเป็นว่ามันดีครึ่งไม่ดีครึ่งแล้วกันออมให้แบบนี้นะคะมันก็ยังมีเหมือนกับยังเป็นฝันร้ายสำหรับเขาอยู่เนาะหรือว่าสำหรับตัวเราก็ได้นะคะที่กลัวว่าสิ่งต่างๆที่เคยเกิดขึ้นในอดีตแล้วมันไม่ดีค่ะมันจะกลับมา ทำร้ายเราในอนาคตได้นะคะมันก็มีความแบบมีความคิดมีความกังวลแต่ออมเชื่อว่านะมันเป็นแค่ความคิดอะค่ะแต่ว่าเราจะต้องเอาความคิดนี้ออกจากตัวเราไม่ก็เขาให้ได้นะคะเดี๋ยวขอเปิดสุดท้ายให้นะ The Empress โอเค1ถ้วยนะคะนี่แหละนี่แหละมาและไพ่ดีๆนะคะ Queen ถือไม้เท้า แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยไปดูวิธีแก้ไขนะคะว่าทำยังไงให้ความคิดของทั้งเราและเขาเนี่ยมันเข้ารูปเข้ารอยกันในการเริ่มต้นใหม่นะคะแต่ออมมองว่าการกลับมาเนี่ยเป็นการเริ่มต้นครั้งใหม่ที่ค่อนข้างเหมือนเราละทิ้งสิ่งเก่าๆไว้ในอดีตเลยอะค่ะมันเหมือนเป็นการเริ่มใหม่จริงๆที่เหมือนเราทำความรู้จักกันใหม่พูดคุยกันใหม่เรียนรู้กันใหม่เริ่มต้นกันใหม่นะคะแล้วเขาจะเป็นคนที่ดีขึ้นนะเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราสมควรแก่การรอคอยเขาคนนี้เราควรค่าที่จะได้รับความรักดีๆอะค่ะแล้วเรากับเขาก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก ของความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้นะคะมาเดี๋ยวออมดูให้นะคะว่าแล้ววิธีแก้ไขความคิดลึกๆที่ยังไม่สามารถปล่อยวางได้นี่ต้องทำยังไงคะ ขอวิธีแก้ไขหน่อยค่ะความคิดลึกๆนะคะที่มันยังไม่สามารถปล่อยวางได้นะ ทำยังไงดีคะ ถ้าจะให้บอกว่าปล่อยวางก็คงจะยากนะสำหรับบางคนคือมันพูดง่ายแหละค่ะแต่ว่ามันอาจจะทำยากอันนี้ก็คือเข้าใจมากๆเลยเพราะว่า ออมก็พยายามบอกตัวเองให้ปล่อยวางเหมือนกันแต่ก็ทำยากเนาะอะขอดูวิธีแก้ไขหน่อยค่ะ7ถ้วยโอ้ยคิดมากจริงๆนะจ๊ะ <laughs> 7เหรียญอีกแล้วนะคะแล้วก็10ดาบโอเค เพื่อนๆสบายใจได้เลยนะคะสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตอะ มองว่าสิ่งเหล่านั้นอะมันเจ็บที่สุดแล้วมันจะไม่มีอะไรเจ็บไปมากกว่านี้แล้วนะคะไพ่ของ10ดาบเป็นไพ่ของความเจ็บปวดที่มันไม่มี11ดาบ12ดาบแล้วอะทุกคนเนาะคือไพ่ Minor Arcana มันจบที่10ดาบแล้วนะคะคือสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันเป็นภาพที่เราสร้างขึ้นมาเองเนาะมันเป็นจินตนาการค่ะซึ่งมันไม่ใช่ความจริงเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะเอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นบทเรียนมากกว่าที่เราจะไม่ทำซ้ำนะแล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ คิดว่า ถ้าสมมติว่าคือตัวเขาอะก็มีความคิดอย่างนี้เหมือนกันแหละแต่ว่าเขาก็เอามาเป็นบทเรียนให้ความสัมพันธ์ของเรามันก้าวต่อไปได้มากยิ่งขึ้นนะคะก็คือเหมือนกับเขาก็คิดแหละเขาก็กังวลแหละแต่ว่าความกังวลนั้นมันไม่ช่วยอะไรนะคะมันยิ่งทำให้เรายิ่งคิดแล้วก็ยิ่งรู้สึกแย่เอาเรื่องราวตรงนั้นเนี่ยเข้าใจมันและนำมาปรับปรุงจะดีกว่านะคะโอเคค่ะหากเพื่อนๆคนไหนนะคะชอบก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกองที่2นะคะหรือว่าน้องดอกดาวเรืองนะคะอันนี้สวยมากๆเลยนะออมแอป <laughs> มาจากแอปส้มนะคะถ้าใครสนใจนะเดี๋ยวออมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะใน description เนาะรวมทั้งน้องหนูมูซิกะอีก2ตัวด้วยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะว่าลัคนาราศีดาวจันทร์นับตามสากลนะคะนับตามตะวันตกหรือว่าอาจจะเป็นวันเกิดก็ได้ค่ะของเราไม่ก็เขาจะปรากฏหรือเปล่า <laughs> งงพูดแล้วงงอ่ะคือจะมีลัคนาราศีดาวจันทร์หรือว่าวันเกิดของเราไม่ก็เขาหรือเปล่านะคะถ้ามีฟังต่อไม่มีก็สามารถฟังต่อได้ค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะลองไปเลือกกองอื่นเพื่อเช็คพลังงานว่าคลิปนี้มันเป็นคลิปของเราหรือเปล่าก็สามารถไปลองเลือกกองอื่นได้หากไม่มีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ใบแรกกันก่อนค่ะ Taurus นะคะ พฤษภค่ะ Scorpio พิจิกนะคะและ Aries ค่ะเมษนะโอเคค่ะเพื่อนๆคนไหนนะคะหรืออีกคนที่เรานึกถึงก็ได้นะมีลัคนาราศีดาวจันทร์อยู่ใน Taurus พฤษภค่ะ Scorpio พฤศจิกค่ะและ Aries เป็นเมษนะคะหรือคนที่เกิดวันที่ 21 เดือน 4 ถึงวันที่ 20 เดือน 5 หรือ 24 เดือน 10 ถึง 22 เดือน 11 ค่ะหรือวันที่ 21 เดือน 3 ถึงวันที่ 20 เดือน 4 นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายกันต่อเลยนะคะ ว่าหากเขากลับมาแล้วความสัมพันธ์ของเราจะเป็นอย่างไรคะ จะดีหรือไม่ดีแล้วถ้าไม่ดีจะต้องแก้ไขอย่างไร เดี๋ยวออมจะเปิดไพ่เพิ่มให้นะคะ เอาละค่ะเรามาดูกันเลยว่าถ้าเขากลับมาความสัมพันธ์ของเราสองคนจะเป็นไปในทิศทางไหนคะ สามถ้วยนะคะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ Page of Wands และ The World อุ้ยไพ่ดีนะคะ คนที่เลือกกองนี้ มองว่าการกลับมาของเราสองคนนะคะ มันเหมือนเป็นการที่เรารู้สึกยินดี เรารู้สึกว่า อ่ะ ในเมื่อกลับมาคบกันแล้วปะออกไปเที่ยวกันดีกว่า ให้สนุกสุดเหวี่ยงเลยนะ นัดกินหมูกระทะ นัดช้อปปิ้ง นัดดูหนังกินข้าวนะคะ แล้วก็เราก็คือเหมือนกับได้มีการบอกข่าวดีเนาะกับเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆก็คือรู้สึกยินดีกับเรามากเลยปะคือเนี่ยไป hang out กันนะคะ เต็มที่เลย แล้วการกลับมาของเราสองคนนะคะ มันจะมี passion ต่อกันมากๆเลยนะ เหมือนว่าเราสองคนนะคะ ได้ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากความรู้สึกเก่าๆ เรารู้สึกปล่อยวาง เรารู้สึกปลดล็อก เรารู้สึกว่าที่สิ่งที่ผ่านมาที่เราสองคนได้มีการจบลงอะค่ะ มันได้หายไปแล้วนะ อุปสรรคต่างๆในอดีตนะคะ เหมือนกับเราได้วางมันลงแล้ว แล้วเราก็เริ่มต้นใหม่กับความรู้สึกดีๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ จะดีได้ไปสุดทางหรือไม่ <laughs> Justice ค่ะ The Sun โอ้ไพ่ของคนที่เลือกกองนี้ดีมากๆเลย โอ้10 ดาบ อ่ะ โอเค ที่ผ่านมาค่ะ ไม่ว่าเราระหว่างเรากับเขาหรืออาจจะเป็นระหว่างเรากับความสัมพันธ์อื่นๆก็ได้นะคะ ระหว่างที่ เราแยกจากเขาไปแล้วเราไปเจอความสัมพันธ์ใหม่หรืออะไรก็ตามค่ะ คือมองว่าเราอาจจะพบเจอกับความรักที่ผิดหวัง ความรักที่มันเจ็บปวดมามากพอแล้วนะคะ แล้วเขาคนนี้ค่ะ เป็นคนเก่าที่จะกลับมาทำให้เป็นความรักที่สดใส เป็นความรักที่สดใหม่ เป็นความรักครั้งใหม่เลยนะคะ และเป็นความรักที่มีความโตขึ้นค่ะ มีความเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้น ไม่ได้ใช้อารมณ์เหมือนเมื่อก่อนแล้ว เพราะว่าเหมือนกับตัวเราอะค่ะ ได้เรียนรู้เนาะว่าในอดีตมันเคยไม่ดี คือเราทำสิ่งนี้ เขาทำสิ่งนี้แล้ว มันนำไปสู่จุดจบที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะ เราก็ได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรงนี้มากขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ 5 ดาบค่ะ 3 ไม้เท้านะคะ และ เด็กถือเหรียญ เราสองคนนะคะจะมีการดูแลเอาใจใส่กันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ มองว่าทั้งสองคนมีความคิดความอ่านที่โตมากขึ้นเลยนะคะ คือถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ในเรื่องของอายุก็ได้ แต่ว่าเป็นในเรื่องของมุมมองความรักอะค่ะ เราเข้าใจมากขึ้น ตัวเขาเองก็เข้าใจแล้วก็ได้เรียนรู้มากขึ้น ก็เลยเหมือนกับว่าเราอะค่ะละทิ้งสิ่งที่มันไม่ดีไว้ข้างหลังได้ โดยที่สามารถเริ่มต้นใหม่ได้ โดยไม่เอาอดีตมาตัดสินปัจจุบันหรือว่าอนาคตเลยอะค่ะ แล้วก็ทั้งสองคนนะคะ เหมือนกับ จะเข้าใจกันได้มากขึ้น สามารถปรับเปลี่ยนให้มันลงตัว adapt เข้าหากันได้มากขึ้นนะคะ มันจะมีการ เขาเรียกว่าอะไรนะ เวลาคนสองคนอยู่ด้วยกันนะคะ มันก็ต้องมีไฟ มันก็ต้อง ปรับตัวเข้าหากันทั้งคู่เนาะมองว่าเราสองคนจะสามารถปรับตัวเข้าหากันได้ดีเลยค่ะแล้วก็รวดเร็วมากกว่าตอนแรกที่เราเคยคบกันหรือว่าเคยดูใจกันด้วยนะคะเอาละค่ะกองนี้ไม่มี เรียกว่าอะไรคือดีส่วนใหญ่ก็คือเป็นคำทำนายที่ดีนะคะ ไม่มีคำแก้ไขอะไรเลยนะเดี๋ยวดูคำแนะนำให้เรากันนะคะเป็นของแถมเนาะเดี๋ยวดูคำแนะนำสำหรับคนที่เลือกกองที่2ให้แล้วกันค่ะ ขอดูคำแนะนำสำหรับความสัมพันธ์ของเรากับเขาหน่อยค่ะ คำแนะนำนะคะ คำแนะนำให้กับคู่ที่เลือกกองที่2ค่ะ Queen ถือดาบนะคะ The Lover ค่ะ และ อัศวินถือดาบโอเคเพื่อนๆที่เลือกกองนี้นะคะ เรานะคะคือไม่ว่าในอดีตหรือว่าตอนนี้เราอาจจะเป็นอยู่ก็ตามนะคะเราอาจจะชอบใช้อารมณ์หรือมันอาจจะเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกไวก็ได้ค่ะไวต่อปฏิกิริยาอะไรเงี้ยถ้าเรารู้สึกงอนหรือรู้สึกน้อยใจอะไรเงี้ยให้เราพยายามเก็บไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งรีบพูดหรือว่ารีบระบายอะไรออกไปให้ฝ่ายตรงข้ามได้รับรู้นะคะเพราะมองว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นอารมณ์ที่ค่อนข้างรวดเร็วรุนแรงแล้วก็ฉุนเฉียวนะมันก็เลยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์พังลงได้นะคะคือแล้วเราอาจจะกลับมาคิดทีหลังค่ะว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยมันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรที่แบบเราจะเอาอารมณ์ไปลงกับเขาหรือไปพูดไม่ดีกับเขาเลยนะคะอันนี้ก็ต้องระวังนะคะเป็นส่วนหนึ่งแล้วมองว่าคนคนนี้ค่ะเรารักษาให้ดีๆเลยนะคะถ้าเขากลับมาเนาะเพราะมองว่าเขาเป็นหนึ่งในคู่ของเรานะเป็นหนึ่งใน soulmate ของเรานะคะที่จะช่วยนำพาให้เราเนี่ยเจริญก้าวหน้าไปมากขึ้นสนับสนุน support กันได้มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือนั่นแหละเราอย่าไปจู้จี้จุกจิกอะไรกับเขาเยอะนะคะถ้าเขาอยากเปลี่ยนเขาจะเปลี่ยนเองนะให้เรายอมรับตัวตนของเขาพอนะคะถ้าเขารักเรามากเพียงพอเนี่ยไม่ว่าจะยังไงเนี่ยเขาก็จะปรับตัวเพื่อเราอยู่แล้วแหละโอเคนะคะหากเพื่อนๆชอบนะคะก็สามารถ น้อมรับคำทำนายใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะหากสนใจดูดวงส่วนตัวด้วยกันก็แอดไลน์ที่ใต้คลิปนี้มาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกองที่ 6 หรือว่าน้องหนูมูสิกะถือถั่วทองคำนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะคำใบ้นะว่า คนที่เลือกกองนี้เนี่ยมีคนที่เกิดในลัคนาราศีดาวจันทร์ดังต่อไปนี้ไหมนะคะนับตามตะวันตกนะคะนับตามสากลนะอาจจะเป็นตัวเราหรือว่าตัวคนที่เรานึกถึงก็ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ใบแรกค่ะ Tuesday นะคะคนที่เกิดวันอังคารนะคะ Saturday ค่ะ คนที่เกิดวันเสาร์นะ และสุดท้ายเป็น Cancer ค่ะ คนที่มีลัคนาราศีดาวจันทร์อยู่ในกรกฎนะคะ หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ตั้งแต่วันที่ 22 เดือน 6 ถึงวันที่ 22 เดือน 7 ก็ได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายกันก่อนเลยนะคะ ถ้าตรงฟังต่อไม่ตรงก็ฟังต่อได้นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆอยากจะลองเช็คพลังงานดูว่าคลิปนี้มันใช่ของเราหรือเปล่าก็ลองไปเลือกกองอื่นดูได้นะคะ เอาละค่ะ เรามาดูคำทำนายกันดีกว่าค่ะว่า ถ้าเขาได้กลับมาสานสัมพันธ์กับเราใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ความสัมพันธ์ของเราจะเป็นยังไง จะเป็นไปในทิศทางไหนสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่ 3 นะคะ <coughs> ใบแรกนะคะ เด็กถือถ้วย 7 ถ้วยนะคะ และก็เป็น 6 เหรียญนะคะ โอเค การกลับมาของเขานะคะ มองว่าการเข้ามาเนี่ยมันค่อนข้างเป็นเหมือนเป็น flirt อะค่ะเป็น flirt ที่ flirt ก็คือการเหมือนจีบการหยอดอะไรเงี้ยค่ะ มันค่อนข้างสดใส มันค่อนข้างแพรวๆแล้วก็โรแมนติกมากๆเลยนะคะ แต่ว่าในใจทั้งคู่อะค่ะ ก็ยังคงมีความคิดกังวลหรือว่าฟุ้งซ่านอยู่นะคะ เหมือนเรื่องราวในอดีตมันไม่ได้ทำให้เราสองคนวางลงนะ แต่คือถึงแม้ว่ามันก็วางได้แล้วแหละ วางได้ประมาณสัก 80 70-80% มันก็แต่ว่ามันก็ยังมีความกังวลในใจอยู่นะคะ แต่ว่าสิ่งที่แสดงออกอะค่ะ มันเป็นการที่โอเคเรากลับมาเพื่อที่จะแบบ มีความรู้สึกดีๆให้กันมีความโรแมนติกหวานชื่นนะคะ เหมือนเป็นการจีบกันใหม่ๆเลยเนาะ แล้วก็มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างดีเลยนะคะ ไม่แน่นะคะว่าสถานการณ์ก่อนที่เราสองคนจะกลับมาพูดคุยกันนะคะ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ขอความช่วยเหลืออีกฝ่ายหนึ่ง แล้วก็อีกฝ่ายหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ทำให้เราสองคนได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายกันต่อนะคะ 4 เหรียญค่ะ The Chariot นะคะ และอัศวินถือไม้เท้า เขาคนนี้นะคะยังไม่สามารถที่จะปล่อยเราไปได้จริงๆเนาะ ไม่อย่างนั้นคงไม่มีการกลับมานะคะ คือมองว่ากลับมาคราวนี้อะค่ะ เขาน่าจะลุยเต็มที่เลยนะ คือไม่ เรียกว่าอะไร ไม่อยากปล่อยเราไปเลยอะค่ะ คือจะเก็บเราไว้ คือจะลุยเต็มที่เลย จะจีบเต็มที่ จะเดินหน้าเต็มที่ จริงใจเต็มที่ ทำอะไรก็คือเต็มที่นะคะ ใส่เต็มร้อยเลยเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยว่าความเต็มที่ของเขาเนี่ย มันจะมาแค่ช่วงแรกหรือเปล่านะคะ ความเต็มที่ของเขามันจะมาแค่ช่วงแรกหรือเปล่าเนาะ The Magician นะคะ 6 ดาบค่ะ และสุดท้ายนะคะ 2 ถ้วย โอเค โอ้เราก็มีใจ เขาก็มีใจนะคะ ก็มองว่าความเต็มที่นี้เนี่ย ความที่เขารุกเราแรงเร็วนะ มัน ระวังมาไวไปไวแล้วกันนะเพื่อนๆ แต่มองว่าถ้าเราอยากจะตบๆให้มันเบาบางลงให้มันดู ช้าลงหน่อยจะดีที่สุดนะ อันนี้เป็นคำแนะนำจากหน้าไพ่นะคะ แนะนำให้เรานะทำความรู้จักกันใหม่นะคะ เพราะว่ามองว่าการที่เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ เรากับเขาก็ต่างไปมีประสบการณ์ทางความรักความสัมพันธ์มา หรือว่าบางคนอาจจะไม่มีแฟนก็ได้ แต่ว่ามุมมองมันเริ่มเปลี่ยนมากขึ้นนะคะ เราทั้งสองคนก็เลยจะต้องกลับมานั่งคุยกันว่า เป็นยังไงบ้างที่ผ่านมาหรือว่าอะไรต่างๆอะค่ะ เราต้องทำความรู้จักกับเขาใหม่เนาะ เหมือนเป็นความรักครั้งใหม่เลยนะคะ แล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยมองว่ามีใจให้กันนั่นแหละ เราก็มีใจเขาก็มีใจนะคะ เขาพุ่งตรงเข้ามาจีบเราเลยอะไรเงี้ย เราก็แบบอยากจะสนอง need ตอบกลับไปว่าโอเค say yes อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็นั่นแหละเราทั้งสองคนนะคะ จะต้องจับมือกันฝ่าฟันอุปสรรคไปให้รอดนะคะ การกลับมาครั้งนี้เนี่ยมองว่าเราทั้งสองคนนะคะ อาจจะมีเรื่องราวอะไรต่างๆที่เหมือนกับยังต้องสะสางยังต้องเคลียร์ใจกันอยู่นะคะ ยังต้องปรับตัวเข้ากันอยู่ เพราะฉะนั้นออมก็แนะนำให้เราสองคนจับมือกันให้แน่น และฝ่าฟันอุปสรรคไปให้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้ไขหรือว่าคำแนะนำจากหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะว่า เขามีวิธีแก้ไขอะไรยังไงบ้างคะให้ความสัมพันธ์ของเราในการกลับมานั้นมันราบรื่นคะ คุณไพ่อยากจะแนะนำอะไรที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาแล้วมันราบรื่นบ้างคะ Stairway to Light นะคะ Strength ค่ะ และ The Empress โอเค เหตุผลที่เขากลับมานะคะออม assume นะ <laughs> ว่าคนที่มาดูคลิปนี้ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงนะคะ คือเพราะเหตุผลที่เขากลับมาเนี่ย เพราะเขามองว่า เขาสามารถไปกับเราในอนาคตได้ เขามองเห็นอนาคตร่วมกับเราค่ะ เขาเห็นว่าตัวเรามีศักยภาพมาก <laughs> พูดเหมือนทำงานเลยเนาะ ตัวเรามีศักยภาพมากเพียงพอที่จะสร้างครอบครัวด้วยกันได้ จะเป็นแม่ของลูกได้หรืออะไรก็ตามนะคะ แล้วคำแนะนำมาค่ะมองว่า ถ้าเรานะใจเย็นลงกว่านี้ มีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่านี้ และสามารถที่จะกุมเขาอยู่ในมือได้อยู่หมัดโดยที่ไม่ใช้ความรุนแรง ไม่ได้ใช้คำพูดที่ไม่ดีนะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนเป็นผู้นำอะค่ะ เป็นผู้หญิงที่อาจจะไม่ใช่เรียกว่าผู้นำสิ เป็นความอ่อนโยนในความแข็งแกร่งอะค่ะเนาะเหมือนไพ่ Strength นะคะ เป็นถ้าหน้าไพ่ทาโร่ปกตินะจะเป็นผู้หญิงที่ โอบกอดสิงโตอยู่นะคะ คือเขาโอบกอดด้วยความรักค่ะ สิงโตตัวนั้นก็เลยยอมนะคะ ก็เปรียบเสมือนกับ ผู้ชายนะคะ หรือว่าคนที่มีความเป็น masculine มากกว่า คือสามารถสยบเขาได้ด้วยความอ่อนโยน ความอ่อนหวาน แต่ไม่อ่อนไหวนะคะ ต้องมี เหมือนเขาเรียกว่าเป็นมารยาหญิงละกันนะคะ ที่สามารถทำให้เขาเนี่ย เชื่อฟังเราได้เนาะ แล้วก็ ความสัมพันธ์นี้ค่ะ มองว่ามันมีปลายทางของความสำเร็จอยู่นะคะ ก็คืออาจจะถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานอะไรอย่างนี้กันได้เลยนะคะ หรือว่าสร้างครอบครัวอยู่กันไปในระยะยาวนะคะ แต่ระหว่างทางนี้เราก็ต้องเป็นคนที่อยู่เหนืออารมณ์ให้ได้อะค่ะเนาะเป็นความสบายใจเป็นเหมือนเราดูแลเอาใจใส่เขา เขาก็จะตอบแทนเรากลับมาอย่างดีเลยนะคะ เอาละค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะคะ ก็สามารถพิมพ์น้อมรับคำทำนายใต้คอมเมนต์ได้เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ หากสนใจดูดวงส่วนตัวด้วยกันก็สามารถแอดไลน์ที่ใต้คลิปนี้มาได้เลยค่ะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ pickacard reading EP 30 ก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ